ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ก็ขออวยพรให้บรรดาแฟนของคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลู มีความสุขมีความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีๆ ก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเอาใจช่วยพวกเราสนับสนุนคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลูตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม รักยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เถิด ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ตอนเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ปีมะโรงนี้ คณะนักร้องประสานเสียงสวนพลูคอรัสก็ขอให้แฟนเพลงทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ ความสบายใจนะครับ ฟังดนตรีอย่างรื่นรมฟังคณะนักร้องของพวกเราร้องเพลงนะครับ เพลงพรปีใหม่นะครับ และขอให้มีความโชคดีทั่วหน้ากันประสบความสำเร็จทุกๆคนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ